งานก็จะเนียบต่างกัน แล้วรองเท้ามันก็จะไม่เสียทรง มันจะไม่บิด สังเกตไหมถ้าพอเราไปปะ เราจะเจอรองเท้าที่บิด คือรอยปะ ตัวตัวตัวที่ทำให้บิดก็คือตัว pattern ตัว pattern ตัวเนี้ย pattern ตัวเนี้ย มันจะทำให้รองเท้าบิด พอเราเย็บตรงนี้ไปอ่ะบิด รองเท้าจะบิดเสียทรงหมดเลย นั่นคือเทคนิคในการปะรองเท้ายังไงไม่ให้ทรงบิดและไม่ให้เสียทรง เนี่ย สำคัญเหมือนกัน เห็นไหม แล้วรองเท้าจะไม่บิด ทรงจะยังสวยอยู่เหมือนเดิม สตาร์ทถ้ามันบางแบบมันบางขนาดเนี้ย เห็นไหม พื้นมันบางขนาดเนี้ยเราห้ามผ่าเด็ดขาดนะ เพราะเราผ่าไม่ได้อยู่แล้ว เพราะพื้นเนี่ยมันใช้การหล่อขึ้นมา เวลามันเปิดเราก็ต้องเย็บ เย็บแบบละเอียด เย็บแบบนั้นละเอียดเนียนๆหน่อยเห็นไหมเย็บ แต่นั้นในกรณีแบบ แบบนี้ แบบนี้เราดูเรารู้เห็นเราเห็นแล้วว่าพื้นมันหนา ความหนาของพื้นมัน อย่างเนี้ย เราผ่า เซาะร่อง แล้วก็เย็บได้ แล้วส่วนเวลาที่มันเป็นอย่างเงี้ยเวลาเปิดอย่างเงี้ย ถ้ามันเปิดอย่างเนี้ย เทคนิคก็คือการ หาหนังมาปะ เราสามารถหาหนังมาปะ เราหาหนังมาปะ แล้วก็เย็บตรงเนี้ยปื๊ด เย็บตรงนี้ก่อน เย็บหรือว่าตอกซ่อมก็ได้ให้สวยๆแล้วเย็บ เย็บเสร็จหนังตรงนี้เราปล่อยเหลือ พอปล่อยเหลือพอเราเย็บเสร็จแล้วเราค่อย พับลงมาซ่อนเก็บลงใน ในพื้นตรงเนี้ยแบบเนียนๆ อ่ะนี่คือสตาร์ท ดึงสายออก แล้วเราตรวจตรวจเช็คก่อน ก่อนจะเย็บทุกครั้งอ่ะ อืม เบอร์โทรลูกค้าเขียนไว้ แล้วก็เอาซอฟในออกทุกครั้ง ก่อนเย็บอ่ะต้องเอาซอฟออกทุกครั้งนะ ไม่ใช่เย็บซอฟเข้าไปด้วย เพราะว่า ด้ายมันจะได้ไม่ ไม่โดนเท้าเขา นี่เราก็มาตรวจสอบพวกที่มันออกตรงเนี้ย เห็นไหม ให้ดีเราต้องใช้หุ่นใส่เข้าไป แล้วตรงนี้จะได้ตึง จะได้สวย วางโค้งให้ได้ แงะแผลตรงนี้มันก่อน ระหว่าง พื้น กับหนังเนี่ย เห็นไหมระหว่างพื้นกับหนังเนี่ย เราต้อง แงะ แกะ ออกมาเพื่อจะได้ปะแบบเนียนๆนะ เนี่ยเราจะได้ปะแบบเนียนๆ เพราะเรารู้ว่าช่วงนี้มันขาดเท่าไหร่ นะ ต้องเลาะมันออกมา เห็นไหม เพราะถ้าเราไม่ล้ออ่ะเราไม่ล้อตรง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 นี้ออกอ่ะ เวลาเราปาดหนังเข้าไปเลยมันจะนูนแค่นั้นเองเทคนิคอ่ะ เราจะต้องให้มัน สนิทแล้วก็ให้มันถึงกับ ส่วนพื้นก็ส่วนพื้นส่วนหนังก็ส่วนหนังไง เพื่อให้มันแกะง่ายๆไงเทคนิค ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็มาแกะ เนี่ยที่เราจะแกะหมดเลยนะเราต้องปะ เนี่ย นะเราต้องปะหมด พอเราแช่น้ำยาเสร็จแล้วนิดนึงเราก็มาแกะง่ายแหละเห็นไหมมันจะออกง่ายนี่ก็เทคนิคนะ เทคนิคนะ เห็นไหมมันจะออกง่าย นะเดี๋ยวเราก็มาเก็บ จากเราตอก เรียบร้อยแล้วเราก็มาวาง วางแต่ไว้ pattern ตัวที่เรามาต่อ pattern เนี่ยผ้าเนี่ยเราต้องตัดให้เหลือ เราตัดให้เหลือไปนะ ตัดให้เหลือจาก จากงานเนี่ยชิ้นงานนะ แต่ถ้าเรามีหุ่นก็จะดีแต่ถ้าเราไม่มีหุ่นก็ไม่เป็นไร เราต้องตัดให้เหลือจากแผลเนี่ยเห็นไหมให้เหลือไว้เพราะยังไงเหลือไว้เยอะๆเดี๋ยวเราค่อยเก็บซ่อนไว้ใต้ ข้างใต้มันจะสวยงานจะเนียนแล้วทรงอย่าให้เสียอย่าให้ทรงบิดทรงเบี้ยว เพราะคนส่วนมากอ่ะปะแล้วทรงมันจะเบี้ยวพอปะแล้วจะเบี้ยวจะบูดพยายามอย่าให้บูดเบี้ยวให้ทรงมันอยู่ ตามปกติอย่าให้มัน เพราะว่าการปะหนังนี่มันจะทำให้ทรงรองเท้าเบี้ยวนะถ้าปะไม่เซียนจริงๆอ่ะ เห็นปะ แล้วก็เย็บ ผลทำไมเราต้องมีหุ่นในการปะเพราะถ้าเราไม่มีหุ่น เราไม่สามารถรู้ว่าความโค้งของมันเท่าไหร่ใน pattern และทีนี้เราก็ใช้อาการกะออกพอเรากะปั๊บข้อเสียของมันคือ รองเท้ามันจะบิดจะเบี้ยวแล้วก็มันจะเสียทรงนี่คือการปะรองเท้าที่ อ่า ไม่อยากให้รองเท้าเสียทรงนะ เพราะรองเท้าพอเราปะมันจะเสียทรง เราปะให้มันอยู่ได้จริงอยู่ แต่ว่า ตัว pattern เนี่ยตัวกำหนด ถ้า pattern เราไม่รู้ เราไม่โค้งเข้าหารูปจริงๆอ่ะ มันก็จะพาให้รองเท้าบิด มันก็จะพาให้รองเท้าบิด นั่นแหละคือจุดหลักสำคัญมันอีกจุดหนึ่งที่คนอ่ะ มองไม่รู้คือปะ ปะอย่างเดียว แต่ว่าพอปะปะอยู่ แต่รองเท้าเสียทรงบิดทรงบิด พอทรงบิดมันก็ จะลำบากนิดหนึ่งแหละ แต่ถ้า ปะแล้วไม่เสียทรง ทรงจะเข้า balance กันหมด ตัวเนี้ยสำคัญ และงานจะเนียน งานจะเนียนเห็นไหม เนียนปุ๊บ ตรงนี้เราเผื่อเก็บไว้ นี่คือเทคนิคนะจะทำให้รองเท้าไม่เสียทรงปะยังไงไม่ให้รองเท้าเสียทรง และเย็บ ให้ละเอียด กลมกลืน แล้วรองเท้าจะไม่เสียทรงปะเนียบ โอเคนะ เป็นวิทยาทานกันไป